พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าศาสนาสวย งัวควายบ่ได้ปล่อย พี่น้องเอ๋ย เด็กน้อยเป็นผู้เลี้ยง ขโมยนั่นจอบลักเอา ครับ สุขสวัสดีครับ FC นะครับ แฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับ สูตรหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ มาให้พี่ให้น้องเฮานำไปคิดนำไปพิจารณา มักจัดขัดผ่านพี่น้องเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับผม ทางช่องนะครับเป็นเพียงแนวทางเพื่อนะครับให้พี่น้องนำไปประกอบการตัดสินใจ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอามาแล้วเสียงเจ้าแจ๋วพ่อใหญ่อ้วนผู้เก่าพี่น้องเอ้ย เอาแนวทางมาฝากตอนซุมหมู่เจ้า ให้ปังหมานล้นผู้สุคน ครับ มาแล้วนะครับ เลขธูปผมก็จุดแล้วแหละพี่น้อง จุดนานแล้วแหละนะครับ ก็เริ่มเห็นตัวเลขแล้วเด้อ คนที่รอก็รอนะครับ เพราะว่าวันที่เข้าก็เข้าแบบตรงๆก็มีนะครับ เอานะครับ เข้ามานะครับ เบิ่งแนวทางกันนะครับ วันนี้นะครับก็มาสรุปให้พี่น้องกันนะครับ ก็อย่าลืมว่าแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะพี่น้องนะครับ มักก็ให้จัด ขัดก็แค่เลื่อนผ่านนะครับ ผมก็จะให้นะครับตามวิถีทางของผมที่ผมลงไว้นะครับ ผมยังมั่นใจว่าชุดนี้เขาต้องติดบนนะครับพี่น้อง ชุดนี้ต้องติดบนอย่างแน่นอนนะครับ บนอย่างแน่นอนเลยนะครับ เอามาดูมาชมกันนะครับ เราจะไปทิศทางไหนนะครับ ก็ได้เฮกันหลายวันซ้อนแล้วล่ะนะครับ ก็พออยู่ตัวนั่นแหละพี่น้องนะครับ ของวันก่อนก็นะครับ ก็พอได้กันอยู่นะครับ พี่น้องก็ได้เบิ่งได้ชมแล้วล่ะครับ ก็บ่อยากให้ดูข้อมูลเก่าๆนะครับ ก็ดูได้ก็ดีนะครับ ทุกงบน้อยบนนี่ แล้วเข้ามาสองงวดซ้อนเลยนะพี่น้องนี่นะครับ สองคู่แล้วก็วิ่งรูดนี่ได้กันอยู่นะ เรามาดูวันนี้แล้วกันนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ วันนี้เนาะ ติดบนนี่พี่น้องนี่ ผมว่าติดบนแง่ๆเลยนี่ นี่นะครับ แล้วก็ 4 นะครับ ผมก็จะจับแบบที่มี 4 นี่แหละพี่น้องนะครับ บนนะครับ 4 นะพี่น้องเด้อ 4 4 อะไรนะครับ งวดนี้ผมยังมั่นใจว่านะครับ 4 และ 1 จะมาบนอย่างแน่นอนนะครับ ขอสับขาหลอกหน่อยพี่น้อง <laughs> ผมยังมั่นใจว่า 4 กับ 1 ต้องมาบนนะครับ ชุดที่มาล่างนี่มันก็มีของเขาอยู่นะครับ 4 และ 1 นะ เอา นะครับ ก็จะมีนะครับ 84 นะครับ แล้วก็มาที่ 94 นี่คือชุดของเขาเลยล่ะพี่น้อง นี่ 84 94 นะครับ ถ้าติด 1 นะครับ พี่น้อง ถ้าติด 1 วันนี้เด้อ เดี๋ยวเอา 4 อีกตัวนึงแล้วกันนะครับ 4 อีกตัวนึงที่ผมชอบมากๆ เลยนะครับ เฮ็ดตามมักนี่แหละพี่น้องนะครับ ชอบชุดไหนเราก็เอาชุดนั้นแหละนะครับ ครับ ผมก็ยังชอบ 4 อยู่พี่น้องนะครับ ผมก็จะให้ไปนะครับ 64 นะครับ 64 แล้วก็มาที่นะครับ 64 นะครับ แล้วก็มาที่ 45 นะครับ คือวันนี้ผมเด่น 4 แล้วกันนะครับเนาะ ชุดกันนะครับ ชุดกันผมให้พี่น้องกันที่ 1 เด้อนะครับ ที่ติด 1 นะพี่น้อง ถ้าที่ติด 1 ก็จะเป็น 18 นะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ชุดนี้ชุดเดียวเพราะว่านะครับ ผมเด่นที่ 4 นะครับ เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่น้องนะครับ ชุดเน้นแล้วค่อยมาว่ากันนะครับ ชุดบนนะครับ มาดูชุดล่างก่อนแล้วกันนะครับ บนกับล่างเนี่ยมันแทบจะเป็นชุดเดียวกันเลยเด้พี่น้องนะครับ หวยรัฐบาล ไอ้หวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ มาดูชุดล่างกันนะครับ ชุดล่างนะครับ ผมมั่นใจนะครับ ชุดล่างเด้อ ชุดล่างนะครับ ผมให้ไปที่นะครับ 9 นะครับ กับ 0 นะครับ นี่คือชุดล่างนะพี่น้อง มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ 94 นะครับ ส่วนอีกตัวนึงผมจะให้อยู่นะครับ ถ้ามาแบบนี้นะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นนะครับ 9 อะไรนะครับ 95 นะครับ แล้วก็มาที่ 97 มันไปไม่ไกลหรอกพี่น้อง ตัวเลขเนี่ยมันไปไม่ไกลหรอกนะครับ 95 97 นะครับ แล้วก็มาที่ 69 นะครับ ถ้าติด 0 นะครับ ก็จะเป็นนะครับ ชุดของเขาก็คือ 04 นี่แล้วพี่น้อง ถ้าติด 0 เด้อนี่ 0 นะครับ ชุดกันนะครับ ชุดกันนะครับ ชุดกัน 40 นะครับ พี่น้องอย่าลืมชุดนี้เด้อนะครับ เอาตัวกันก่อนนะครับ ตัวกันที่ 95 97 นะครับ แล้วก็มาที่ 09 นะครับ ก็คือตัวของเขานั่นแหละนะครับ ตัวเด่นเนาะ แล้วนะพี่น้องนะครับ ผมยังคิดนะครับว่านะครับ 9 นี้ต้องมี 4 ก็ต้องมานะครับ ถ้าเบิ้ลวันนี้พี่น้องนะครับ ถ้าเบิ้ลเด้อ ถ้าเบิ้ลวันนี้นะ จะเป็น 44 นะครับ ถ้าเบิ้ลนะ นะครับ พี่น้องจะเป็น 44 เดี๋ยวผมจะให้ในชุด 4 ตัวแล้วกันนะครับ เลขเบิ้ลเนอะ เอามาดูวันนี้นะครับ ผมก็เน้นไปที่ 4 นะครับ เน้นไปที่ 4 49 นะครับ 48 วันนี้จะเยอะตัวหน่อยนะครับ จะเยอะตัวหน่อยนะครับ แล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมมั่นใจว่า 9 ต้องมี 9 ต้องมาแน่ๆ นะครับ 9 ก็จะมี 95 97 96 นะครับ ชุดกันก็จะมี 04 กับ 09 นะครับผม ตัวที่มีติดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็นะครับ เอาไปเร็วๆ พี่น้องนะครับ ซ้ำ <laughs> อาการมันดีเนาะ เดี๋ยวเราค่อยวิเคราะห์กันอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาชุดนะครับ ชุด 4 ตัวก่อนแล้วกันเนาะ ชุด 4 ตัวนะครับ ชุด 4 ตัวนี่เอาแบบไหนดีเนาะนะครับ ผมจะให้พี่น้องยังไงชุด 4 ตัว ผมให้พี่น้องไปจับไปวินเอาเด้ พี่น้องไม่ค่อยจับค่อยวินกันเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง 4 ตัวนะครับ วันก่อนนี่ 3 ตัวแตกเลยเห็นไหมนะครับ แต่นะครับ คนที่จะทำ 4 ตัวได้นะพี่น้อง มันจะเข้าทั้ง 4 ตัวนี่ก็เป็นเรื่องฟลุก ฟลุกอย่างมากมายมหาศาลเลยแหละพี่น้องนะครับ ของนะครับ ของวันพุธเนาะ วันพุธที่ 24 กย. นะครับ 68 ชุด 4 ตัวนะครับ ชุด 4 ตัว ชุด 4 ตัวนะครับ ก็จะมี 6 65 เอ้ย เออ ใช่ละ 65 ใช่ไหมพี่น้อง ไม่ใช่ มันจะเป็น 95 ดินี่ 65 65 นะครับ 64 แล้วก็มาที่ 96 64 นะครับ มันให้ไปเรื่อยเลยพี่น้องเนี่ย ผมเขียนผิดแล้ว ผมเลยไม่อยาก ผมไม่อยากเอาออกเลยนี่ นี่ 95 นี่นะครับ ขออภัยด้วยพี่น้องนะครับ ผมจะเขียนอย่างนี้นะครับ ผมเขียนผิดแล้วผมไม่อยากลบนะครับ 95 64 นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่ง 95 นะครับ แล้วก็มาที่ 97 46 นะครับ ก็จะประมาณนี้เด้อนะครับ นี่คือชุด 4 ตัวนะครับ ชุด 4 ตัวนะ ให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณากันนะครับ นี่คือชุด 4 ตัว มีชุดที่ชอบไหมนะครับ ผมชอบเนอะพี่น้อง วันนี้ผมชอบนะ 1 2 3 นะครับ ก็ทั้ง 4 ตัวนั่นแหละนะครับ นะ แล้วมาดูนะครับ ชุดงบน้อยนะครับ มันอาจจะเยอะๆ หน่อยนะพี่น้องเนาะ อาจจะเยอะๆ หน่อยนะครับ เอางบน้อยเนาะ งบน้อยวันนี้นะครับ บนนะครับ ผมให้ไปนะครับ จะให้ตัวไหนล่ะพี่น้องบน ให้ไปที่ 6 มั้งเนาะ ให้ไปที่ 6 นะครับ ผมก็ให้ไปที่นะครับ 6 4 นะครับ แล้วก็ไปที่ 6 9 นะครับ ชุดล่างนะครับ ยังมั่นใจอยู่ว่า 9 นะครับ ผมต้องเหลือแน่ๆ นะครับ 9 นะ ก็จะมีนะครับ 97 นะครับ 98 นะครับ ชุดล่างนะครับผม ส่วนเลขธูปเด้อ สับขาหลอกสักนิดนึงพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะครับ ก็อยากให้มันเข้าเด้พี่น้องนะครับ ผมก็อยากให้มันเข้าอยู่นะครับ ผมอยากให้เข้ามากๆ เลยนะครับ เลขธูปวันนี้พี่น้องก็ค่อนข้างที่จะดูดีอยู่นะครับ เลขธูปวันนี้นะครับ ได้มาที่นะครับ 7 นะครับ 1 2 นะครับ 712 เด้อพี่น้อง เลขธูปเด้อนะครับ เอาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะพี่น้อง 712 นะครับผม เอาดูชมแล้วมักจั่งจัด ขัดก็ให้ผ่านนะพี่น้อง นี่คือชุดงบน้อยนะครับ ขอให้มา ขอให้เดินต่อ ขอให้เข้าแล้วกันพี่น้องนะครับ ระวังเบิ้ลเด้อ ระวังเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ลก็คือนะครับ ไม่เขียนใส่ชุดนี้มั้งนะ เอาเขียนใส่นี่ดีกว่า เบิ้ลวันนี้ได้จะเป็น 4 4 6 นะครับ เขาจะเบิ้ลยังไงนะครับ ในชุด 3 ตัวนี้แหละนะครับ เอาพี่น้องนำไปคิดพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ เอาแคปไปทีละชุดพี่น้อง แคปไปทีละชุดนะครับ นี่นะครับเนาะ เอา หนึ่ง สอง เอาเห็นไม่หมดพี่น้อง เอา หนึ่ง สอง สาม แคปนะครับ แล้วก็นะครับ สรุปบนนะครับ แล้วก็สรุปล่างนะครับ ให้พี่น้องนะครับ แคปไว้ถ้าเบิ่งนะครับเนาะ นี่นะพี่น้อง เอาอีกใบละ นี่ เอา พี่น้องที่ถามว่า 98 มาแต่ไสนะครับ ชุดนี้ชุดงบน้อยผมนี่ นี่ 98 มาจากไหน มาจากนี่เด้อพี่น้องนี่ นี่ ระหว่างหลักสิบสองตัวนี้นะครับ เอานะครับ มักจัดขัดผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงพี่น้องก็เรียงๆ ไว้ 9 กับ 4 นะครับ เน้นให้นะครับ ผมเน้นให้ ตัวเลขไม่สวยหรอกพี่น้องนะครับ ตัวเลขมันไม่สวย ก็เพราะไม่สวยนี่แหละพี่น้อง เราได้กันทุกวันนะครับ นี่เนาะ เอานะครับ มักจัดขัดผ่านพี่น้องนะครับ ผมก็เน้นให้แค่นี้นะครับ วันไหนที่เน้นมากๆ พี่น้องก็ตามนี้นะครับ ผมก็จะเน้นให้ตามนี้แหละนะครับ ชุดนี้ก็สวยเด้อพี่น้อง 04 นะครับเนาะ นี่พี่น้องเล็งไว้ด้วยเด้อ 04 อย่าข้ามนะครับ ติดไว้จัก 5 บาท 10 บาทพอนะครับ เอาสุดท้ายพี่น้องเฮงปังหมานนะครับเนาะ โชคดีร่ำรวยแล้วกันนะครับ ถูกหวยและลอตเตอรี่หมดสู่ผู้สู่คน ให้แล้วนะครับ งวดนี้นะครับ พุธที่ 24 นะครับ สูตรหวยน้าอ้วน ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆ ปังๆ หมานๆ นะครับ อาการเริ่มมาแล้วพี่น้องไปก่อน จังใดก็ให้มาให้เขา ให้เขาพี่น้องได้รับโชครับทรัพย์คือเก่า ขอบคุณในการกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม สูตรหวยน้าอ้วนครับผม